ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ Mr.morgan อยู่ที่นี่ครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับแม่โจ้ของเรา Mr.morgan เรียนที่นี่เมื่อ จำไม่ได้นะครับแต่ผมเนี่ยรุ่น 58 และวันนี้ผมมาคุยกับน้องๆนะครับ น้องๆรุ่นอะไรเอ่ย
86ค่ะ
86 80เท่าไหร่
86
86เหมือนกัน นะ86
85
85นะครับ น้องๆเรียนนี่เรียนคณะอะไร
เรียนสัตวศาสตร์และเทคโนโลยี
สัตวศาสตร์
รัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
รัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์
บริหารธุรกิจ
บริหารธุรกิจ
สัตวศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
นี่แหละ
รัฐศาสตร์ค่ะ
รัฐศาสตร์นะครับ คือตอนที่พี่มอแกนเรียนนี่ยังไม่มีวิชาสาขาเหล่านี้กันเลยนะครับเป็นสภานักศึกษาใช่ไหมเนี่ยนะครับเราอยู่ปีอะไรปีสอง ปีสองใช่ไหม
ปีสามปีสาม
ขึ้นปีสามขึ้นปีสองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า น้องๆรุ่นใหม่ๆเขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในยุคปัจจุบันซึ่งห่างจากที่ผมอยู่ประมาณ 27-28 ปีสมัยผมเรียนที่นี่ผม น่าจะกันดารน่าดูนะครับปัจจุบันนี้แม่โจ้เปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยและก็มีระบบการเรียนฟรานซ์นะครับ เราเป็นนักศึกษาแม่โจ้รุ่นปัจจุบันเรารู้สึกยังไงบ้างครับ เคยได้ยินเรื่องราวเก่าๆของแม่โจ้ไหมหรือว่ามีความคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับแม่โจ้ในยุคปัจจุบัน
ค่ะก็ก่อนหน้านี้เคยได้ยินเรื่องกฎรับน้องมาก่อนนะคะว่ารับน้องกันเคร่งมากค่ะแต่ปัจจุบันเริ่มปรับให้เข้ากับเด็กยุคใหม่ขึ้นเริ่มมีการแบบว่างดการรับน้องเปลี่ยนเป็นการแบบว่ามาพบปะพูดคุยกันเรื่อยๆค่ะการเข้าถึงมหาลัยก็ง่ายขึ้นค่ะจากก่อนหน้านี้ที่ข่าวสารต่างๆไม่ค่อยไปถึงเด็กประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้ยินชื่อมหาลัยเท่าไหร่
คือยังไม่มีชื่อเสียงนะครับอยู่ในวงกรอบแคบๆแล้วเราคิดไหมตอนไปเรียนแม่โจ้เนี่ยเรากลัวการรับน้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแรกๆที่ได้ยินชื่อเสียงของการรับน้องที่เป็นโซตัสมาค่ะก็รู้สึกกลัวนิดหนึ่งค่ะแต่ว่าเป็นคนที่ชอบท้าทาย ก็โอเคไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
ก็รับได้รับได้ค่ะ
พอมาเรียนแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างว่ามันน่ากลัวหรือว่าน่าอยู่หรือยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวเพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือมีองค์กรมีสภาคอยพิทักษ์สิทธิ์คอยแบบ ทำกฎเกณฑ์ไม่ให้แบบมีการรับน้องที่รุนแรงเกินไป ก็มันเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของเป็นเอกลักษณ์ของแม่โจ้อยู่แล้วแค่ควบคุมให้มันแบบไม่รุนแรง ไม่ละเมิดสิทธิรุ่นน้องอะไร
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ของพวกเขาเนี่ยนะฮะอยู่มาปี2ปี3แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆความรู้สึกเราเป็นยังไง
ก็ตอนที่ส่วนตัวที่หนูเข้ามาแรกๆก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าหนูปีที่หนูเข้ามาเนี่ยเขายกเลิกระบบรับน้อง7วันพอดี ใช่ค่ะที่ก็มีการแบบพบปะรุ่นพี่ปกติ รับน้องเข้าสายอะไรปกติก็ไม่มีอะไรมาก
ก่อนจะเข้ามาเรามีความรู้สึก คิดถึงเรื่องการรับน้องแม่โจ้ไหม
ไม่
ไม่ได้คิดเลยหรือเรารู้เรื่องไหมว่ามันจะมีอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ถึงว่าสิ ขอบคุณมากที่ไม่รู้ รู้มากก็เลยทำให้ทุกข์มาก
ใช่
เครียดมากไม่รู้อะไรเลยก็ดีแล้ว
ใช่
ไม่ต้องเป็นนกรู้นะ <laughs> แล้วน้องนะครับเป็นไงบ้างความรู้สึกที่ได้มาเรียนที่แม่โจ้หลังจากที่เราเข้ามาแล้ว
ก็ดีครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนเยอะขึ้น
ครับ
ได้มีสังคมเพิ่มมากขึ้นด้วยครับแล้วก็ได้ มาทำงานที่สภาก็ได้ลองอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยลอง
ครับ เรามาทำงานเป็นตัวแทนของ นักศึกษาด้วย
ครับ
นะฮะอ่ะอีกท่านหนึ่งเป็นไงครับเรามาเป็นตัวแทนของนักศึกษามาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆเรารู้สึกว่าเราต้องมากดดันอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องการรับน้องเกี่ยวกับเรื่องการเป็นอยู่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของ นักศึกษาแม่โจ้ครับ
ไม่รู้สึกกดดันนะคะ รู้สึกว่าเรามาทำงานกับครอบครัวสภา มีพี่ๆน้องๆ มีอาจารย์คอย support แล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะ ก็เลยไม่รู้สึกกดดันมาก แล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ก็จะมีกฎระเบียบที่มันลดลงไปมากค่ะ กว่าเมื่อก่อน
ครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นของ น้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งห่างจากผมประมาณ20กว่าปีหรือเกือบ30ปีเขามีแนวคิดและมีวิธีการที่น่าสนใจครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นมหาวิทยาลัยที่ เหมือนกับมหาวิทยาลัยทั่วไปใช่ไหมมีการเอนทรานซ์มีการ มีสาขาต่างๆล่าสุดนี่มีพยาบาลอะไร
มีสัตวแพทย์
มีสัตวแพทย์ด้วยนะฮะเรียนดีมากครับสมัยก่อนเนี่ยต้องแบกจอบแบกเสียมตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ก็มี
ยังมี
เป็นเอกลักษณ์
อ๋อไปไหนก็ต้องถือกระบี่ไปด้วยฮะนายร้อยคุณนายเนี่ยนะฮะโอ้แล้วเป็นไงบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยตอนที่เราอยู่เนี่ย มันเครียดไหมเป็นรุ่นน้องตอนเป็นรุ่นน้องเครียดไหม แต่งตัวชุดสุภาพยังมีอยู่ไหม
มันมีอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บังคับเหมือนแต่ก่อนค่ะ ก็พวกหนูก็เป็นรุ่นที่แบบว่าออนไลน์100%การใช้ชีวิตในมหาลัยอาจจะน้อยกว่ารุ่นอื่นๆ แต่ว่าที่มาได้มาสัมผัสกับ พี่ๆเพื่อนๆสภาค่ะ ก็รู้สึกว่า พี่ๆเพื่อนๆอบอุ่นอยู่กันแบบเป็นครอบครัวช่วยเหลือกันและกันค่ะ
แล้วเพื่อนๆเราอ่ะที่เรียนที่อื่นเนี่ยพอเขารู้ว่าเราเรียนที่แม่โจ้เขามีเสียงตอบรับยังไงบ้างเฮ้ยทำไมไปเรียนที่นั่นหรือเป็นยังไงบ้างมีไหม
ก็มีนะคะขั้นแรกเลยคือหนูเป็นคนอยู่ภาคใต้ค่ะเพื่อนก็ถามว่าทำไมมาเรียนถึงที่นี่อะไรประมาณนี้
ทำไมอ่ะ
ก็เลยบอกว่าพอดีว่าผู้ปกครองพ่อกับแม่ค่ะเป็นลูกศิษย์ของที่นี่ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยตาม
ลูกโจ้เลย
ใช่ค่ะ
พ่อกับแม่เป็นรุ่นไหน
รุ่น55
นี่ลูกโตขนาดนี้แล้วนะ ครับนี่ก็เป็นรุ่นใหม่ๆเวลาเรามาเรียนที่นี่ตอนนี้เนี่ย ตอนปีหนึ่งเรายังอยู่หอพักอยู่ไหม
อยู่
ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
ใช่
แล้วเราเวลาไปเรียนปีหนึ่งเนี่ยเขายังแต่งชุดอะไรอ่ะ ชุดสุภาพชุดนายร้อยเดินอยู่ในไปเรียนเข้าแถวอยู่ไหม
ถ้าเข้าแถวไม่มีแล้วค่ะ
บังคับค่ะ
แต่แต่งสุภาพยังอยู่ค่ะ
ใช่แค่ช่วงระเบียบปีหนึ่งค่ะ
แต่ให้
อ๋อครับ
เขามันจะมีช่วงปล่อยกฎประมาณเทอม2ค่ะ แค่ว่าเทอมแรกให้เราอยู่ในกฎระเบียบ คือแต่งกายให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ แล้วพอช่วงที่สองก็จะมีแบบเขาก็จะปล่อยกฎเราก็ทำได้ฟรีสไตล์แล้ว ก็คือเราจะแต่งตัวไปเรียนยังไงก็ได้ แต่แค่ขอให้สุภาพ แล้วก็สีผมนี้ก็ทำได้ค่ะ
สมัยก่อนอาจจะเข้มงวดแต่ปัจจุบันก็โลกเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
นะครับคุณผู้ชมครับเวลาเปลี่ยนทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงครับและน้องๆรุ่นใหม่ก็คือตัวแทนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในยุคปัจจุบันที่ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญกลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มสภานักศึกษาทำงานกับเป็นตัวแทนของเพื่อนๆนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ขอตัวแทนฝากถึง ลูกแม่โจ้หน่อยอ่ะใครดี ความรู้สึกที่ได้มาเรียนที่นี่หรือฝากถึงเพื่อนๆก็ได้
ก็ความรู้สึกก็ถ้าสภาพแวดล้อมคือพี่น้องเงี้ยจะอยู่ด้วยกันก็จะมีความอบอุ่นกันมากก็คือพี่จะให้ปรึกษาน้องก็แบบ ในเรื่องแบบในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าเราจะเรื่องการเรียนหรือเรื่องแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยคือก็จะมีรุ่นพี่พาไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะจะรุ่นพี่จะไม่ถือตัวเลยค่ะ คือแบบจะเข้าหารุ่นน้องมากค่ะ แล้วก็สภาพแวดล้อมกับเพื่อนคือเราก็จะอยู่ด้วยกันเราถ้าอย่างพวกหนูทำงานสภาเงี้ยเราจะรู้จักกันทุกแบบแทบทุกคณะเลยแล้วก็จะสนิทกันมาก ก็มีอะไรเราก็จะมาคุยมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยกันได้ค่ะ
ค่ะหนูก็อยากจะฝากให้ ทั่วประเทศหรือทั่วโลกนะคะ ได้เปิดใจกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนที่ แม่โจ้ของเราไม่ได้รับความสนใจอาจจะเกิดจากการที่แบบว่ารับน้องโซตัสรับน้องโหดที่มันเป็นข่าวกันต่อๆมาค่ะ แล้วก็ มีอาจจะทุกคนอาจจะคิดว่าแม่โจ้อาจจะดังแค่ คณะเกษตร ดังแค่นี้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราก็ เปิดหลาย ๆ คณะก็เหมือนมหาลัย ทั่วไปในประเทศอะค่ะก็คือ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าคณะที่เปิดใหม่หรือที่ไม่ใช่เกษตรของแม่โจ้อะค่ะ มันจะด้อยไปกว่า
ที่อยู่
คณะหลัก ๆ ของแม่โจ้อะค่ะ คืออาจารย์ที่เนี่ยค่ะเขาเก่งแล้วก็ดีใจดีทุกคนค่ะ ก็คืออาจารย์คอย support และให้ความรู้กับ นักศึกษาแม่โจ้ของเราค่ะ แล้วก็อยากให้ น้องรุ่นใหม่นะคะ เปิดใจกับมหาลัยเราค่ะว่าโซตัสเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว รับน้องโหดก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าเรามีองค์กรผู้นำนักศึกษาคอยคุ้มครองสิทธิ์อยู่ค่ะ แล้วก็ขอฝากเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากน้องๆครับนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย
สามัคคีสามัคคีอันดี
ชาวร็อกนะ
ทุกๆคนจงจำเอาไว้ แม่โจ้ จะรุ่งเรืองได้ สามัคคีเป็นใหญ่จงจำเอาไให้ดีๆจงจำเอาไว้ให้ดีๆสามัคคีสามัคคีอันดีเลยเป็นของประเสริฐ
ไม่ได้ยินเลยเสียงไปไหนหมด
ไม่ได้ยินเลย แม่โจ้ ไว้น้องโจ้ไว้ สามัคคีเป็นใหญ่จงจำเอาไว้ให้ดีๆจงจำเอาไว้ให้ดี สามัคคีสามัคคีอันดีเลย
จำเอาไว้เวลาพี่สั่งพี่สอนน่ะ
คนจงจำเอาไว้
จำเอาไว้พี่สั่งพี่สอนน่ะ
ไม่ได้ยินจงจำเอาไว้ให้ดี
ไม่ได้ยิน เสียงดังอีกหน่อย
ให้ดี
จำเอาไว้เวลาพี่สั่งพี่สอนเนี่ย
แมงตะกอยเลยนะน้อง